โอเค พี่อ้อมขอสัก3 เดือนนะ
ครับ
มาดูแลกอเล็บ
ครับ
อุ้ย เป็นเม็ดอย่างนี้ต้องเอาออกนะจ๊ะ
อ๋อครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ผมก็ตัดออกเรื่อยอยู่ครับ
ตัดออกใช่ไหม
ครับตัดครับแต่มันก็ขึ้นมาอีกเรื่อย
อย่างนี้ถ้าเกิดมีก็หนีบออกตัดออกเลย แต่ถ้าเกิดน้องไม่ตัดออกน้องปล่อยเอาไว้ อันนี้มันจะกลายเป็นหัวใหญ่แล้วน้องก็ต้องไปผ่าตัด
ๆอ๋อครับ
มันถึงขั้นผ่าตัดนะ ถ้าเม็ดเล็กๆเราตัดออก
ครับ
ตัดออกเพื่อไม่ให้เนื้อมัน สะสม
อ๋อครับ ไม่มันเป็นเนื้อแบบ
อันนี้เจ็บนิดไหม
เจอครับข้าง
อือฮึ นิดนึงนะคะ ขอโทษนะ เรามีเบาหวานไหม มีไหมคะ
ๆเออ ไม่มีครับ
อ๋อ ยังเด็กอะเนาะ แล้วเราเป็นเนื้อเยอะ เนื้อเยอะ เนื้อติด ถ้าเรามีแผลในง่ามเราต้องหายามาทาเนาะ
อ๋อครับ
อย่าปล่อยให้มันเป็นแผลนานเนาะ ถ้าไม่เดี๋ยวมันจะไม่หาย มันจะกลายยิ่งเป็นเยอะ
ครับ
เล็บเราอะค่ะจะจิเล็บเราจะผิดรูปคือมุมด้านข้างของข้างข้าง ของข้างด้านนี้ทุกมุมเลย
อ๋อครับ
มันจะดูแบบผิดรูปแบบมันกด แต่มุมนี้จะไม่เป็น
ครับ น่าเป็นที่อะไรครับอย่างนี้ครับ
ขิงขิงให้พี่เขาไปนั่งแช่ได้เลยของพี่เขา พี่ฉานพี่ลูกค้าเก่าเนาะ
ลูกค้าใหม่ครับที่โทรมาเมื่อวานครับตอน 10 โมง
อ๋อโอเคเชิญด้านโน้นเลยค่ะ
ได้ครับ
ไม่เป็นไรเรานั่งนี้เลย ไม่เป็นไร
เสร็จแล้วเนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ย
อันครั้งวันนี้เรามาเราไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เนาะ
ครับครับ
ใช่ไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
แล้วครั้งแรกที่มาหาพี่เอื้อมเราเป็นแผลอักเสบอะไรไหม
ใช่ครับมันบวม
แล้วก็เจ็บ
ใช่ครับบวมแดงเลยครับ
อืม เดี๋ยวพี่เอื้อมจะส่งนิ้วเท้าพี่ไปในเครื่องเรานะ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
ชื่อใหญ่ครับ โอ้ยที่จดเบอร์ไว้ 086ครับ 391 7162ครับ
อืม มันแนวเล็บเล็กหนา
ใช่ เล็บแต่ละคนไม่เหมือนกัน เล็บเรากับเล็บพี่คล้ายกันนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเล็บหนา แบบนี้เราจะต้องคอยกอเล็บ แบบนี้น้องใส่วิกได้นะ วิกที่ทาหน้าอกอะค่ะ
วิกอ๋อครับ
วิกเด็กอะค่ะ ใส่ได้
โปะเลยใช่ไหมครับโปะยัดเข้าไปเลย
ไม่ต้องโปะค่ะ ใส่เฉพาะด้านซอกนิ้ว
อ๋อครับ
เดี๋ยวพี่เอ็มทำให้ดู
อ๋อ
รู้สึกดีไหม
อ๋อครับ เกี่ยวกับกรรมพันธุ์ไหมเพราะว่ามีคนหนึ่งว่าเล็บหนาเหมือนกัน
ไม่เกี่ยวค่ะ
เกี่ยวไหม
เกี่ยวจากการคือเราอาจจะใส่รองเท้าผ้าใบเท้าชื้นและเล็บมันสีขุ่นเหมือนจะเป็นเชื้อรา ค่ะ
นึกว่าเป็นเพราะตัวตั้งแต่เล็บขบให้เป็นที่อ้วนขึ้น
ไม่ได้เกี่ยวกับอ้วนเลย
เหรอ
ใช่ค่ะ คนไม่อ้วนก็สีเล็บแบบนี้ได้ แต่เราก็ต้องดูแล คือถ้าเราเป็นเยอะเราก็ต้องหาหมอ กินยาควบคู่กับกอเล็บดูแลใส่ยาอย่างเงี้ยค่ะ เล็บเราก็จะดีขึ้น
นึกว่าอ้วนขึ้นแล้วมีเนื้อขึ้นแล้วมันก็เลยบีบเล็บ
ไม่เลยเนื้อเยอะ
ไม่เกี่ยว
เนื้อเยอะเกิดจากการเราชอบตัดเข้าซอก พอเราตัดเข้าซอกมากๆ เนื้อมันก็เยอะ แต่เล็บของน้องอะเล็บน้องผิดรูปคือเล็บจะจิกคือมุมด้านในนี้ในนี้ในนี้ แต่มุมนี้น้องจะไม่เป็น เนี่ยไม่เป็น ห้ามตัดเข้าโค้ง ยิ่งเราตัดเข้าโค้งลึกเท่าไหร่ เราจะยิ่งเป็น แต่อันนี้ที่พี่เอื้อมต้องตัดก็เพราะว่าเล็บน้องมันผิดรูปมันจิกไปแล้วเนาะ